มีหลายอย่างนะแม่น้ำมือนี่
ต้มตีนงัวจ้ะ
แปลก โอ้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม โอ้โหต้มจนเปื่อยมาแม่โอ้ยกินกับแจ่วขมๆมื้อนี่
เอ้ ของแซ่บละมื้อนี้
มื้อ
สุดยอด
พี่ยังกินแม่
มื้อนี้บ่
อืม
ยายนุ่งก็สิซอยสองอันเอาไว้ จ้ำแจ่วแล้วก็อีกอันหนึงยายนุ่งก็สิต้มน้ำซุปสดโกโก้จักหน่อย
โอ้ แซ่บๆเลยเนาะ
จ้ะ แซ่บๆนำกันนะจ้าต้อง บ่ต้องละเอียดนะพ่อเนาะ
โอ้ยตอนคุโรคิเลโลดเฮาจำแจ่วเฮ็ดอยู่แล้ว
แม่น นี่ แค่มือเฮา ลงจังซี่มันก็หลุดออกจากกันแล้ว
เออน่ะเอามือแกะฉีกก่อนแล้วก็ได้ตัวแม่
จ้ะนี่
ลองเห็นให้ทางบ้านเบิ่งเนาะมือแกะจั่วจั่วจั่ว
นี่
เออ
ขาดแล้วมันยุ่ย
นั่นแหละแกะเอาเลยแม่เอามือแกะเอาโลดบ่ต้องมีดดอก
<laughs>
เอามือหักเอาเลยนะแม่
มือหักเลยบ่ นี่เด้
นั่นน่ะเห็นบ่โอ้ยจังสิสุดยอดแล้ว
คักขนาด
เอา เดี๋ยวเฮ็ดน้ำซุปเนี่ยแซ่บๆเด้อมื้อนี้ แจ่ว
ผ่ากลางก่อน
ขมๆนี่เอา จัดไปข่าตะไคร้
น้ำต้มเดือดเรียบร้อยแล้วเขาก็ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแล้ว
ใบบัก ออกอำลำนี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะยายนุ่งต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
น้ำเพียจักหน่อยพ่อแม่
นี่
ผงนัวจักหน่อยพี่น้อง
ผงนัวผงนัว
แซ่บ เอา นั่นมาใส่แม่
เอาเผ็ดซ้ำนี้เนาะล่ะพ่อเนาะ
พ่อ
จะค่อยสดแซ่บ
แจ่วเขาก็มีแล้ว โอ้ยใส่ลงไปเลย
ของแซ่บ
คักคัก โอ้โห นี่แหละครับผมต้มตีนงัวนะแม่เนาะ
จ้ะ
แซ่บมื้อนี้
โอ้ยสุดยอดเลยพ่อเอ้ยอำลำ
ครับบ่ ครับผมอำลำเริ่มบ่
จ้ะ
สวัสดีครับผมมาเด้อกินข้าวได้บาทนี่ชะแวบมาผีได้บัดวับมาอย่างเลยได้บาทน่ะ
สวัสดีจ้า มา <laughs>
โอ้โห
กินข้าวเอาบรรยากาศสิตากฝนให้เบิ่ง
บวงบวงบวงมา โอ้โหพี่น้องครับ
แก้วขม
นี่
โอ้ย ไม่แห้ง
โอ้
ไล่เลยบ่ <laughs>
เปื่อยจนบ่ฮู้ว่าสิเปื่อย พี่น้องเอ้ย สดน้ำนัวสดน้ำนัว เนี่ยมองอุ้งตีนมันหน่อยพี่น้อง เอาขึ้นมา
โอ้ นุ่มดี อืม ยันมาบ่ทันแสง <laughs> ฝนกำลังตก โอ้มีแห้ง มื้อนี้ข้าวสวยข้าวเช้าข้าวแลงอยู่นำกันเลย โอ้สดน้ำก็แซ่บ
ของคอดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินแบบนี้เนี่ย รับรองว่า สายหิวนำกันนี่บ่ว่างช้อนแน่นอน
อืม
น้ำมันก็ออกอำลำนิดๆบ่ต้องนี่หลาย นี่แยกกันเลยเนี่ยนี่ บ่ตอนใส่เลย โอ้โหเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตรงอุ้งตีนนี่ต้องให้คุณแม่ได้กินน้ำ
โอ้เดี๋ยวสดน้ำมีแห้ง
เอา แม่นคนบ่มีแขวก็กินได้แม่ <laughs> มันค่อย
<laughs>
พี่น้อง ใครอยากก็สั่งล่วงหน้าเลยครับเด้อ
อืม โอ้สุดยอด
แจ่วขมบ่ หรือแจ่วเปรี้ยวก็ได้ทำไปมักแบบนี้ได้ไหมเนาะ
จ้ะ
กินได้เบิด
สดแล้วอยากสดซ้ำ
สำหรับตีนงัวเนี่ย ไปเฮ็ดส้มตอนไอ้เป็นเฮ็ดส้มตีนงัวก็ได้นะแม่เนาะ
จ้ะ
เขาต้มแล้ว แต่ว่าอันนี้เปื่อยโพด อันที่ส้มตีนงัวแต่ต้องบ่เปื่อยกว่านี้
เอาพ่อกรุบ
แม่น ว่าเพิ่นสิได้อรรถรสของเพิ่นอีกแบบนึง ยำพวกกรุบกรุบกรุบ อันนี้ สองตายายกินก็เลยต้องแบบนี้ครับผม
<laughs>
<laughs> แขวก็บ่ค่อยดีปานใด แต่ว่า คนส่วนมากก็มักแบบนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ละแบบ ละลายในปากนะครับผม
สดน้ำมีแห้ง ห้อยหอมบ่ทันเฝ้าหลาย <laughs> แซ่บคือเก่า
โอ้ยมันก็ห้อยมาจากร้านเลยล่ะ มันนัวมันนัวอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ ที่เก็บไว้ถ้าเกินกินเฉพาะส่วนนี้ ส่วนเขาเตรียมการมานี่อันนี้เอาไว้โซ่พี่น้อง โอ้โห กินแล้วเดี๋ยวว่างแต่พระเขาเดี๋ยวเป็นใบ
ของนี้น้องตอนเดียวก็ยังทันหมดอยู่ <laughs> นุ่มมันเปื่อยหลาย กินได้หมดแล้ว
กินไม่ได้แต่กระดูก
บ่อยากวางตอน อ๋อ
ถ้าต้มแบบนี้เขาไม่ต้องรอ แรงดวงเรื่องดันครับ ใส่เวลาเบิดมือ เขาต้ม ผสมปุ่มเปียที่ในหม้อต้มของเขา แล้วเขาไม่ต้องไปง้อ หม้อแรงดันน้อยไหมเนาะ
จ้ะ ต้มหม้อเดียวทั้งใส่ขวดทั้ง ตัวเดียวอันเดียว
โอ้ยของ กัดถึงเอ็นแห้งคักเลย แห้งครับ
นุ่มหมักสดน้ำมีแห้ง
ฮ่าพี่น้องเอ้ย ขอเวลาเทวดาเพิ่นไว้10 นาที คือที่พ่อละบัดนี้เพิ่นมาแล้วมืดตึ๊บเลยครับผม ช่วงนี้ฝนตกครับผมหน้าฝนเนาะ เดือน5เดือน6เดือน7แล้วที่เข้าเดือน8แล้ว ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของกันแล้วกันครับผมไผก็ได้ที่อยู่ ตามตรงให้ตรงหน้ากันให้ระวังเรื่องฝ้าพร้อม
จ้ะ
ฝ้าก็สิแห้งจังหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแห้งคือเก่าครับผมใครอยากกินแบบนี้ สั่งล่วงหน้าได้เนาะแม่เนาะครับผม
สั่งล่วงหน้าจ้ะเดี๋ยวน้องสิจัดการมาให้นะจ้ะ
อยู่ดีมีแห้งกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า